พี่น้องครับบานาน่ามา สูตรดื่มด่ำ ความเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
ติดกับ
ธรรมชาติสุดๆแต่ว่าสวยสวยนะ
ธรรมชาติสุดๆ
มีมีโลกสองใบด้วยนะ
อุ๊ยโลกสองใบ มันติดข้าเจ้านี่ติดคนอื่นเขานั่งหันหลังดีกว่า
นี่ฮันนะหันหลัง
เออ กูนั่งหน้าให้เจ้าติบนนี้
มันนี่เขาคิดว่าหันกล้องไปใส่เขาบ่ดี
ก็บอลา
หันกล้องมาให้กูเห็นยัง
ผู้สาวเสียเบิร์น เรากินกาแฟ อยู่ใส่นอกพะนะอยู่เซี่ยงไฮ้ครับ มันอยู่เซี่ยงไฮ้พี่น้อง
จะพอได้นี่
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ งอยเนยเนย มันกว้านจีนเฝ้า ชีไตกงยัดฝาดมาเช่า จินชินนิวา จินชินนิทา เย็กเมยเพงฟกจีจง
ร่วงเป็น
จันตาวกูคนจีนเนาะ
อุ้ยเขากินว่ะ
อันนี้คนนัดถูก
อะไรของเพื่อนฟินแลนด์
ครับ
กับแม่แซม
เขากิน
Thank you Thank you
เรือตำรวจก็มีเหรอ
เขาจะมาจับเรา
หนาวอ่ะ
อันนี้อุ่นขึ้นมาทันทีเลย จากชาบู นั่งไหม
คุณอันนั้นกำลังจะมาแม่ พี่แก้วกำลังจะมา ก็เลยจะได้เจออยู่นี่พอดี
ไม่เหยียบไหมเหยียบ
พี่พี่ไปใส่ ดูควัน
ไม่เคยรู้ว่ามันเป็นแนวนะ
อันนี้เป็นแนวนี้
เออซี่
มันมันสามารถฝากตรงนี้ได้หัวใจฝากตรงนี้ได้
ไม่นึกว่ามันเป็นก้านยาวๆนึกว่ากำลังจะคน แล้วจะเอาคืนตอนไหน
ป้ากับแฟฮอนกับซาบะฮอนกินเข้าไปมันมันหนีเลย จะเจอคุณลูกแก้วเหรอคะ ใช่จ้า บังเอิญนะทุกคนอันนี้ไม่ต้องบังเอิญที่จะมาเจอกัน
ได้บอก ได้บอก เปิดก่อนสตาร์บัคมัน อย่ามาได้กินเที่ยว
เพียวมัทฉะ
ยาคุยนะคุยนะกูจะหาแค่มาช้า
มันกินยา
เห็นเสื้อจีหาเพียงมาช้า ว่างกันไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ
มันจะหนัก
ขอบคุณมากจ้ะ
เพราะว่า
ก็จะเหมือนให้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ยา
ได้ฟิล แม่เก้าอี้มานั่งสิตรงนั้นน่ะเอาขาน่ะยกมาเลย มานั่งไทยจุ่มเรานี่ จุ่มเรา
เอามือเอาออกเอามือพี่ออกเอามือพี่ออก
<laughs> จุ่มเรา ตึกไข่มุกว้ายตึกไข่มุก คือวายแท้ไหนดิ เจอกันที่ไทยไม่ได้ต้องมาเจอกันที่เมืองนอก <laughs> ผิดกฎหมายเจอกันที่ไทยผิดกฎหมาย <laughs> เงยเน่เน่ มันกว้านจินเฝ้า ชีไตกงยัดฟาดป่าเช่า จินชินนิวา จินชินนิทาน รออยู่ซิดนีย์นะคะ จะได้ไปไหมนี่เห็นดราม่าอะไรกันนี่เรื่องพูดจะอะไรนี่ เกิดอะไรขึ้นนี่ เกิดยังขึ้นพี่น้อง ยิกเมยเพ่ง บิ๊กนอกใจใคร นอกใจใครจ๊ะฉันไม่เป็นแฟนใครนะจ๊ะ หนู สติมาปัญญาเกิดนะจ๊ะ <laughs> สติเตลิดจะเกิดปัญหา <laughs> อย่าห่วงแห้งอยู่พี่น้องแต่ว่าติดใจ ติดใจข้างๆเขาจีแบบว่าอาจจะ พวกไทยกว่าเองสิเนาะ
สติมาสติมาปัญญาอ่อน
สติมาปัญญาอ่อน <laughs> ไหน
มาเจอกันอีกเหรอ
เจอกันแล้วก็เจอกันอีกเจอกันอีกโอ๊ยเพิ่งเจอครั้งแรกตื่นเต้นมาก แฮชแท็กเดี๋ยวนี้สร้างปัญหา ใส่ มาไป ให้อยู่ใส่ ไปอะไรข้างในไม่ได้อย่ากลัว อยู่อีเนี่ยอยู่อีเนี่ย สวัสดีครับ มาเร็วซีถามหาอยู่นี่ นั่งชิวๆ เชิญซิดดาว พี่น้อง แท้แดง
ไทยมา
ดาราไทยมาก
สวัสดีค่ะ
ยังไงนี่ เกิดอะไรขึ้นเอาขยับ
ยังไงนี่ทำไมบังเอิญจังเลย
ขยับเข้ามาก่อนจะเห็น พี่บ่เห็น
บังเอิญมาก
ประเทศอะไรอะสันวันนี้เราอยู่ที่เซี่ยงไฮ้
อ่ะ
บังเอิญนะ อันนี้คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อันนี้พี่แก้วมาทำ
มา
ธุระพอดี
ประชุมใช่ค่ะ
อืมมาประชุมพอดี
แล้วคือเปียกมาเลย อันนี้คือเปียกมาเลยเดินเดินกับทีมงานมาเมื่อกี้เนี่ย
บังเอิญนะนี่บังเอิญอีหลีพี่บอกอีหลี
ยังไม่ได้ดูหน้าตัวเอง จริงๆ
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ดื่มอะไรคะ
คาเฟ่เอาสั่งยังพี่สั่งยัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เด็กๆสั่งให้
สั่งแน่
น้องน้องแอร์จ๋า
สวัสดีครับ พี่คุณแต่งเตแต่งตัวเก๋จังวันนี้
เป็นยังไง แต่งตัวเก๋เหรอ
หล่อมาก
โอ้ <laughs> วันนี้แต่งตัวหล่อเหรอ
รอรอรอ
หล่อเท่มันดูเท่
เอา hot chocolate
อ้าว ไลฟ์เหรออุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ย
ๆไร ถ่ายรูปให้แน่อยากโอ้แต่เขาไปยืนไทยงามก่อนเนาะ
เอาใช่ น้องน้องสั่งเลยเดี๋ยวพี่สั่งให้
ถ่ายยังถ่ายรูปยัง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปถ่ายตรงนู้นเดี๋ยวกินกาแฟก่อน อืม
เดี๋ยวฉันไปหาสั่งอะไรก่อนนะเธอ ใช่ค่ะ
สั่งแล้วบอก
ให้น้องสั่งให้เราจ้ะเมื่อกี้
กินเย็นหรือกินร้อน
hot chocolate
เออ hot chocolate
no ไอข้อหา
พี่สาวน้องโกกีได้พี่น้อง ถ้าจะถามว่าโกกีแต่งตัวเหมือนใครนะ ไม่ต้องถามคนอื่น ไม่ต้องถามไกลนี่เลยจ้า reference
แฝดกันค่ะ
แฝดโกกีนี่แบบ
แฝดกัน
น่าเสียว่าชอบการแต่งตัวไลฟ์สไตล์แบบของพี่ลูกแก้วนักก็จะแต่งตัวเหมือนทุกอย่าง
ถ้าเกิดมาด้วยกันก็จะเป๊ะเลย
เออโอ้ยพูดเราก็โทรหาโกกีดีกว่าปะ
วันนี้ก็จะตีมอุดม เอ้ย
มันตื่นหรือยังวะ
ต้องเซลฟี่ให้น้องโกกีอะแล้วดูนั่งไกลๆมาก
เออ เขายิ่ง hurt อยู่ช่วงนี้ถ้าจะโทรหาน้องอยู่ใช่ไหม
โทรโทรหา
<laughs>
ตั้งแต่วันนั้นเลย
เอ อ
ตั้งแต่วันนั้น
แดดน่าจะออกเนาะจะได้นั่งแบบเลือดเลือดโอ้ยหนัว
ใช่ อึ๊บอึ๊บอุ้ยหนักมากเลย
กระเป๋าเมแซมมันก็เราสายเฮา
เดินมาคนดูตกใจหมดเลยว่ามีอะไร
ทำไมอ่ะอุ้ยตรงนี้สวยมาก
เขาใส่แว่นกันใส่แว่นกันตาหยีหน้าเปียก
ทำไม ทำไมมุมนี้มันได้วะกล่องเพิ่นงามเบิ่งกล่องเขาที่แบบเป็นหมวกอะตีฟิล์มแตกแค่บ่ได้เอากล้องพี่แก้วก็ได้
นี่
ทำไมน้องไม่มีแว่นตา
เอาใส่ไหม มีแว่นไหม
โบมีโบมีว่าจะออกมาอยู่มันโบแดดก็ได้บอใส่เนื้อควายยืมเนี่ย
มีไหม แต่มันต้องใส่ไงอะ
พี่น้องนี่เฮ้ยแก
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
เฮ้ยหล่อเลย
เจ้าพ่อเสี่ยงให้มาเอาใหม่พี่
อ่ะแล้วฉันก็ไม่ได้ใส่เลยตอนเนี้ย
สลับกันป่ะเนี่ย
อุ้ยน่ารักอะใส่ขึ้นมากเลย
โคตรจะเท่โคตรจะเท่
เฮ้ยเท่จริงๆเท่จริง
เห็นบ่ล่ะโคตรจะเท่พี่น้อง คืนคำจะลืม
เลย จะลืม
กลับวันไหนนี่
กลับวันที่ยี่สิบเก้าสามสิบค่ะดูก่อนว่าจะกลับตอนไหนเพราะว่า
เอ้ยไม่มีไม่มีตัวกลับบอก
ยังไม่
เราว่าเสี่ยงให้ดูคุณอย่างพี่น้องเรามาพาร์ทเนอร์เราไหล
ไม่มาทำงานมาทำงาน
มาทำงาน
มีซัพพลายเออร์ที่นี่
ทำงานเนี่ยคือไม่ทำงานที่นี่นะแต่ว่าแบบเป็นเกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับอะไรเพราะว่าไม่เห็นอย่างอยู่ห้อง
ใช่ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นมากันทั้งทีมเลยค่ะรอบนี้มาทั้งทีม
ไม่เห็น ไม่ใช่อย่างนั้นนะ จักละ คุณลูกแก้วมาทำงานแต่แบบเหตุงานอะไรนี่มันไม่ใช่นะไม่ใช่โนมัสศาสตร์นะ
มาทำงาน ไม่ใช่อ๋อ no no no
โนมัสศาสตร์เนาะ
no no no
โนมัสศาสตร์
มาทำงานมาหามาหา
อืม
มาหาซัพพลายเออร์
อืม
เขาส่องหน้าอย่างเงี้ยแหละเอ้ยหรือว่า เอฟ ซี หรือเปล่า รู้จักบิ๊กหรือเปล่า
ที่ไหน
นี่ไงข้างในไงเขาส่องหน้า
คนไทยเยอะอยู่เหมือนกัน
ใช่ไหม น่าจะคนจีนนะ หรือว่าส่องหน้า
จากเขาอาจจะว่า
ส่องนี่ไง เอ้ย
หน้าเหมือนคนจีนด้วย
นี่เต
สาว
เอ ไอ มากรูปข้างหลังเป็น เอ ไอ มาก ตากฝนบ่นี่
ไปไหนต่อคะตากฝนเปียกมาเลยเห็นไหมเนี่ยชุดวงชุดเปียกมาเลย
อืมไอตอนแรกว่าจะไปอหย่างก่อตลาดโบราณ อืมแต่ว่าก็เลยมากินกาแฟแล้วก็มาจ้าเอทีมงานพี่ผู้ชายที่มันวิดีโอคอลเมื่อคืนอ่ะพี่อะไรนะ
อ่ามด
เออ
แก๊งเพื่อน แก๊งทำงานอีกแก๊งไปด้วยกันแต่ก็จะมีงานต่อตอนเย็นไปไหนคะเนี่ย
ดึงดึดไหมล่ะ
เดี๋ยวว่ากันนะเดี๋ยวว่ากันพรุ่งนี้ไปไหน
ใบบอ หลังสี่ทุ่มก็ ผู้ที่ไปสกีสกี
ไปสกี
ซุ่มนี่เขาบอกเคยเห็นหิมะเขาจะไปเห็นหิมะแต่ผมเห็นจนขี้ค้านเห็น
อ่า
หางโจว
แล้ว
ฟินแลนด์
ทาง
หางโจว
ไม่แม่
ออกออกไปไกลไหมคะ
แม่แซมมี่กับพี่วันสามชั่วโมง
โอ้
ไกลอยู่เนาะ
แล้วก็กลับวันที่ยี่
ก็กลับมาอีกไปกลับไม่ไปกลับ
ยี่สิบแปด ไม่ใช่กลับขอนไอ้ยกลับเมืองไทยอ่ะกลับวันไหน
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดตอน
แปดโมง
แปดโมงเช้า เพราะว่าเพราะว่ากลางคืนมีงานไหม
มีคอนเสิร์ตต่อ
อ๋ออุ้ยแบบสุดเลยก็ยังงงว่าเอ้ยทำไมเก็บกันเยอะจังเลยเมื่อวานแกก็ไปกับเพื่อนกับแก๊งเนี่ยแหละแบบเออทำไมแบบว่าวันนี้เห็นไปเช็คอินเยอะเนาะ
อืมเก็บเลยเก็บเต็ม
ไปคาเฟ่หมียัง คาเฟ่หมี
ยัง
เฮ้ยร้านอร่อยมาก
อยู่ไหน
คาเฟ่หมีก็เห็นไปใกล้ๆไอ้ที่ตรงเมืองเก่าอะ ที่ถ่ายรูปพี่แซมเช็คอินอะตรงนั้นเลิศตรงไป
อ๋อตรงอัน
ใช่ ตรงนี้
เป็นบ้านอันเป็นตึกแถวนะบอก
ใช่ เห็นไหมเห็นไหม
เออแล้วไป ไปฆ่ากันแป๊บเดียว
เห็นไหมนี่เห็นไหมเนี่ย
จักบาทโดนไปจักบาท
ฮะ ไม่รู้รวมทั้งหมดกับพี่สาวไทยกับพี่ประมาณร้อยร้อยสี่สิบเอง
อันนี้ ม
ร้อยสี่สิบหยีวนโดนไปกี่บาท
บุค นี่ นี่เด็บ เก้าร้อยแต่ว่าต่อเขาเหลือหกร้อย
โอ้
หกร้อย
สี่สิบหกลูกไหม
หยวนสี่หกรูป
อืม
อ่ะเลย
พี่แก้วกี่ลูก
ร้อยสี่สิบหยวนพี่ถ่ายไม่กี่รูปแชร์แชร์แชร์แล้วพี่ก็ออกมาคุณ
ได้ อ๋อ แม่แล้วเป็นผู้งามเหมือนแชร์แชร์แล้ว
ไม่ไม่
เข้าเบียงหาทั้งไทย
บ้าสโดนไปกี่รูป
ประมาณสิบกว่าลูกครับ
สิบกว่ารูปเป็นไง
ลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
ใช่ไหมอืม
ใช่ต่อเอาต่อด้วย ต่อด้วย เอาอะไรอีกไหมคะ
พอแล้วครับ
เดี๋ยวกินกาแฟไปถ่ายรูปเนาะเอามุมนี้เลิศๆเนาะ
เย็นนี้ทานอะไรไปทานอะไรไปทานอะไรกัน
มีมี
อุ้ยแต่ถ้าเกิดเย็นนี้ไม่ติดไม่ติด
ประชุมเออกิน
อ่าไม่ไม่ใช่เชิงประชุมเหมือนเขาอยากไปเลี้ยงอะเหมือนเรามาแล้วประชุมประชุมแล้ว
นัด ก็หลังจากนั้นก็ได้
เดี๋ยวว่ากัน
เจอ
พาไปขับไปบาร์แล้วฉันไม่ดื่มแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่ดื่มแล้วอะปีหนึ่งแล้วอะ
พี่ เอาไม่เลยเหรอ ไม่บายแล้วเหรอทาวอนเหรอ
ใช่ ก็ไปได้ไปได้
มีเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอันนี้เหรอ
เป็นเพราะแบบอยู่ดีมันก็ไม่ดื่มเองแต่ก็ไปได้ไปได้
วันนี้ก็จะมาเริ่มใหม่อีกหนึ่งครั้งที
วันนี้เริ่มใหม่เนาะเออ
เริ่มใหม่
ดื่มหนึ่งครั้งโอ้ปีละครั้งไหมพี่น้อง
ว่าไป ปีละครั้ง
ไม่ได้กินด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วตั้งแต่โดน
ใช
ต่างคน่ต่างมีนาทีพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็อาจจะได้เริ่มจีบใบน้ำแดง ไม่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 ได้มีอมิตรพุทธใช่ไหม
ไม่ไม่มีอะไร
ไม่ได้สาธุ
ก็สาธุอยู่นิดนึง
อุ้ยอันตรายเลยนี่สูสาธุเมีย
สาธุอยู่นิดนึงแล้วโกกิเหรอพี่แก้วเถอะเถอะสักทีเถอะสักทีเถอะ ไอโกกิ
ครบปียังเลือก
ไม่ดื่มเฉยๆใช่
ไม่เกี่ยวอืมเอามาสีมวนมาละบัดนี้มือแรงไปมันจะบ่ บอกปู่ว่าแบบ
ไปที่ไหน
ไม่รู้รู้จักที่ไหนดีๆ
เดี๋ยวขอ search กันต้องให้บาร์ research
เอาเทสๆดีๆหน่อยนะแบบ
ใช่
โยกโยก
อุ๊ยเขา taste ดีอยู่แล้วนี
โอ้ยบุข่อย่ฟังแต่หมอลำ
เนาะเนาะ
ดีแล้วเท
บาร์ taste ดีอยู่แล้วเออให้บาร์ดูอืมอ่านานนะ
ชอบคุณลูกแก้วฉันชอบฉันชอบสวยรวยเก่ง กัวกี้เขากับมี่ เขายังก่อนต้นแบบคุณลูกแก้วนี่ลา การทำงาน
น้องขยันมากน้องเก่งเก่ง
บอกมาได้สวยดูๆเนี่ยเริ่มไลฟ์แล้ว
ก็ไลฟ์บ่อยนะ
เริ่มไลฟ์แล้ว
ใช่ก็ไลฟ์บ่อย
พี่ชายบอกว่าอะไรรู้ไหมกัวกี่เธอต้องไลฟ์บ่อยๆนะ ก็เริ่มเลยนะทุกวันแล้วนะวันละครั้ง แต่
บางครั้งก็ทีม
บางครั้งก็ทีมไลฟ์ แต่น้องขยันขึ้น
เหลือแต่ไปท
ผู้ใหญ่เพื่อนบอกอะไรดอกต้องให้เอื้อยเพิ่นเว้าเพิ่นฟังนี่ผู้นี้เพิ่นมีอย่างเพิ่นปรึกษากันดีให้กระดอกอีหลีโลด
ำวันนั้นใช่ไหมคะแกเป็นไรเรารับปึ๊บ
อืม
ปุ๊บหลับเลยฮัลโหลพี่แก้ว
ให้พี่เขาไปหาไหมตี
สงสารเอ็นดู แต่ยังไม่อัปเดตกัน
จังว่า นั่งกับ เออ
น่ารัก
บอกออเดอร์ น้องใครก็บอกออเดอร์
<laughs> น้องใครก็บอกเอา
ใช่น้องใครก็บอกเอา
มากันเยอะไหมคะ
ห้า
ห้าคน
คน มันบอกหลับเลยว่ะ เอาส่งไปให้มันเบิ่งเนี่ย
ไปถ่ายรูปหรือยังคะ
ยังเลยว่าเรารอกาแฟ เดี๋ยวนะ
น้องโก กล้องสวยไหมกล้องสวยไหม
อยู่กับใครจ๊ะ บอสสวยกล่องมันมั่ว เพราะว่าฟิล์มน้องระเบิดเถื่อนๆหมด
อ่า
เกิดจากการดื่มแล้วก็เฟี้ยง
อ่า
เนียน
แต่ว่าตรงนี้น่าจะสวยนะ
เอารีบเริ่มคลายยังไปถ่ายบ่
ถ่ายถ่ายไปถ่ายรูปกันก่อนจะไปต่อเลยใช่ไหมคะ
อีกสักพักมั้งยังยังอยู่ยังมีเวลาอยู่ ถ่ายรูปปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเด็กน้อยก่อน
เออเอาตากล้องไปถ่ายหน่อย ได้ไหม คือมีลมมีอย่างเถอะมาแล้วนิทา เอามันไปเสร็จแล้วคือแบบ ถ่ายรูปพี่น้อง เออ ใครจะถ่ายใครจะเป็นคนถ่าย แต่ว่าเขาต้องฝอกกับอีกจังหน่อยด้วยเขาจะถ่าย เขาสิมาขโมย แม่แซมพี่บ้าโอ้ไม่เป็นไร ให้น้องบาสนั่งถ่ายก็ได้ อะ กล้องจีนค่ะสวยปัง กล้องจีนกล้องเจิน ชูชีชาโชเชชาจีชาโชชา เบอร์ขึ้นพับจีนแบบปวดหัวแห้งเข้าไปปวดหัว เอากล้องเราได้ไหมอ่ะ อันมาถ่ายกล่องห้องนั้นไปแล้วเนี่ยหรือว่าเอาเอากล่องเพื่อนเพื่อนถ่ายสวยถือร่มไหม มาผมถือให้มายังยัง
ป้าซีรีส์จีนไหมนี่
ซีรีส์จีนมากฟังไหนดี
ซีรีส์จีนไหมนี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ได้
เฮ้ยคุณเข้ามาเหรอเนี่ย ฮะ
เขามากันทั้งออ
ไม่เราบังเอิญทำไมแต่งตัวสีดำเหมือนกันอ่ะ
เออนัดกันแต่งตัวนะนี่
อ่ะ โอเคค่ะ
โดนหัวบอลเลยเป็นหนึ่งเรื่องถือหัว
หนึ่ง
โอเค
ขอดูก่อนน้องแอร์
อย่างนี้อย่างนี้โอเคไหมหรือว่าหรือไม่มีร่ม
ขอดูความเป๊ะก่อนเร็ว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 
อันนี้จะเป็นเต็มตัว
อืม
เฮ้ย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 ขอใส่แว่นให้บอกหน้าแบบ
เสียดายเสียดายมุกเลยวะใครมุกแม่สู ใครมุกหายนะมาอุตส่าห์มาสองสามมือนึง
ไข่มุกจางมาก
อ่ะ
หนึ่งสองสาม เปลี่ยนเรื่อยๆค่ะ
พศจีนมาก
สวยมาก
จีนเวอร์
อ๋ออ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มันกัดฝนบ่
หน้าอย่างละ
อืม กล้องไหนดี
กล้องไหนเอาเอากล้องน้องบอส
เอากล้องที่เอาทีเอาทีละอันเนี่ยมันมองไม่ยาก
กล้องนี้นะครับ
อ่ะเอาทีละกล้องก็ได้ เอากล้อง อันนี้แต่งรูปสวยหนึ่งคนนี้นะ
ตัวจริงก็สวย
เอาเหรอ
เออเอ้าเออเอ้าเหรอ
หนึ่งสองสาม เรื่อยๆค่ะ โอเค
ขอบคุณค่ะ
เอาแค่ท่านี่เดี๋ยวอะไรเอาอะไรมุมเนี่ย
เอออะไรมุ่งเนี่ย
เอาเอาแบบเอาแบบไม่เอานี้ก็ได้
อ่า
มองมองมองวิวอะไร
เอา feel มองเออหันหลังไหม feel หันหลังมองวิว
ได้เอาคุณมาคุณบอกเลยคุณบอกดี
มองวิว
ใช่ feel feel แบบว่า
แล้วก็กระโดดน้ำ
ใช่ให้
หันหันหันหลัง
กระโดดน้
กระโดดน้ำลงกันเหร
ไม่ไม่
ำกระโดด
อ
แค่แค่หันเออแค่
น้ำ
feel แบบว่าเออมองมองหันหลังแล้วก็หัน
พาไปกลับ
คนดูเท่าไหร่นะ
หันมาหันมาเนี้ย
โอ้ เอามาพี่บีบเลย
ใช่ใช่หันแค่หันมองหันมองอันนี้ด้วย feel ชี้นกชี้ไม้
อืม <coughs>
feel อัน
อาจจะผมหน่อยครับ
feel อันชี้นกชี้ไม้แล้วก็หันค่อยหันข้างมามองกล้อง
คุณแต่งตัวเหมือนแบบเบื้องหลังแบบมาแบบนี่พี่พี่อ่าโอเค
ไม่เตรียมมาเที่ยวอ่ะเปลอ่ะเตรียมมาทำงานอย่างเดียวผมโอเคไหมจ๊ะ
เออมันทำ
โอเคจ้าเลิศจ้ะ
มองไม่เอาเอาทั้งหลังเลยเหรอ
เอาเอาข้างหลังก่อน
โอเค
เออข้างหลังก่อน
เอาละบอ ออเดอร์
อันนี้ก็จะได้แบบ
อ่ะ
เออเออเลิศเลิศ เลิศ เลิศเอออะไรแบบไปถูกเลิศ
เอาเอาสองนิ้วเอาสองนิ้ว
จีนงงหมดแล้วทำไมทีมงานนี้
จีนงงถูก
กล้องเยอะ
กล้องเยอะ เป็นดาราค่ะเป็นดาราเออนั่นเฮ้ยเอ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักแก้วลองหันแก้วหันหันทาง
Thailand Thailand number one
อ่ะ
นี้เออใช่ เออเอาเลย
เออมันไม่มัน
อ๋อเหรอ
<coughs> อ่าลงล้วง
เออลงลวง เอออันนี้อันนี้อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ดีมาดเลิศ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 
อืมอืม
ได้บอ
ต่อไปที่จีนเขาเลยจะมาติดต่อไปเล่นหนังเห็นไหม
ไหนบอก
ก็รับงานคู่ก็ได้นะฮะช่วงนี้กำลัง
เออรับงานรับงาน
หิวข้าวอยู่พอดี
เออ
แอมวันเดอร์พาด้ามาก
เออเอ้ยเลิศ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 
เอานี่บอ
อ่ะพิงหลังพิงหลังเออ
อ่ะ
อ่ะเลิศค่ะเลิศค่ะ
คนจีนงงไปหมด
เลิศอุ้ย
ยืนงงไอ้ดงจีน
แล้วหันหลังไปอย่างนี้เนี่ยปึ๊บ
นี่แม่เขาเอาไปหาหัวอย่างง่ายเลยสิแบบนี้สิเลย
เออเออไอ้ยมุมทางนี้ก็ได้นะ
ได้ไหมมุมนี้ไหม
เออมุมมุมทางนี้ก็ได้นะ
เอามุมนี้นะ อ่านเขาเมียนในตี้กูจะเรียกเบาถือ
เพิ่งจะ
โอ้อ่านอ่านก็ได้เอาธรรมชาติละ
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นคนมองมาในร้าน
ก็บอกว่าหันหลังเถอะ
ใช่คือทุกคนมองวันนี้หมดเพราะมันเป็นเป็นชมวิวไง
ไม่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 ใช่คนไทยนะคนจีน
เราเป็นวิวให้เขาชม
เฮ้ยมุมนี้
ตรงไหนจ๊ะ
พี่น้องก็เข้าใจอะไรแนวเร็ว
ก็สวย มุมนี้ก็สวย
บอสไม่ไม่บอสไม่ได้เอาแว่นมานะครับผม
เออไม่ต้องแว่นมาจริงๆลืมไม่ไม่คิดว่าจะใส่แว่นเพราะว่าแต่ว่ามันก็แสงมันก็แสงบางอยู่
อ่ะทางนี้ก็เลิศจ้ะทางนี้ก็เลิศ
โอเค
อ้าวเขาจะมือสองนิ้วทำไมเนี่ย
เออ
อืม
สองนิ้วด้วยก็ได้นะแบ๊วๆน่ารักเออ
เล
เออิเลิศเลิศเลิศ
ศ ได้
มุมนี้คืออะไรจ๊ะ มุมนี้คืออะไรจ๊ะถ่ายรูปเหรอจ๊ะ
ให้มันได้หลายมุมจ้ะมันก็ง่าย
อ๋อได้มาจ๊ะ
ได้บอ
ได้ให้ให้ดู
ในขอชมหน่อยฝีมือคุณ
เดี๋ยวจะมี Alipay สแกนนะครับเครื่องละร้อยห้าสิบหยวน
โอ้เฮ้ย
เครื่องร้อยห้าสิบ
เออ
ฟิลใกล้ฟิล
หยวน
เฮ้ยแพงไปต้องต่อ
ไกล
เออถ่ายรูปได้เนาะ
ห้าหยวนพอ
เครื่องร้อยห้า
นี่ไง TikTok ใช่ไหมนี่
ร้อยห้าสิบหัวใจ
<coughs> มัน TikTok บอ
ใช่ติ๊กตอกติ๊กตอก
ไหมล่ะใครหัวใจ
ทำไมมันเล่นทำไมมันเป็นคนละแอปคนจีนเป็นคนละพี่
ฮะ AirDrop ได้
ทำไม
ฮะ
เล่นเล่นอันนี้ทำไมแอปของเขาได้ไหม
ได้
ใครใครจะ AirDrop
ต้องปิด location ค่ะ
อ๋อ
หมายถึงว่าไม่แอปแอป
ลืมบอก
TikTok จีนไหม
ได้
ต้องเปิดไม่แอปอะไรที่เขาให้เราโหลดนะ
TikTok
เขาบอกว่าให้เราเล่นหน่อยเผื่อมันแม้ในจีนอย่างบูเขาเขาเขาโหลดบ่ได้มันมันมันไม่มีมันไม่เจอ
อ่ะลอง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 
แอปตัวอินหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ต้องต้องต้องเป็นภาษา
เออตัวอินนั่นแหละ
หรือว่าเป็นเพราะเราปิด
ภาษาจีน
location มาหรือเปล่า
ใช่เขาไม่ให้เล่น
มันก็เลยมันก็เลย
ต้องคนจีนอย่างเดียว
search หาไม่เจอ
เราโอเคยังเราอยู่ยัง
เออ เราโอเคยังเราได้ยัง
คนแรงขึ้นแล้วนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ร่มไปกลาง เออเอาร่มไปกลางอ่ะลอง feel feel ร่มดิ ลอง feel feel
มาพี่
ต้องฟิวร่มบอกมามา
ร่มสิ
ฟิวฟิวเรามา
ฟิวร่มฟิวร่ม
กระเป๋ามันมันเหงือกบ่
เออ
มันมันต้องเปิดไงมันเป็น
เตี๋ย อ่าโอเค
เออเออเลิศ
มุมนี้หน่อย
เฮ้ยแต่ว่าเออชอบกลางร่มอ่ะ เอาเอาไม่มีใครถ่ายภาพนิ่งเหรออันนี้วิดีโอนะ
เอ้า
เออแล้วเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครถ่ายเราเลย
เออถ่ายภาพนิ่งให้หน่อยจ้ะ
อ๋อเขา AirDrop อ่ะอ่ะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกล้องนี้
เออตักฝนยืนเอา
โอเค one two three เลิศ อันนี้เต็มตัวนะคะ
เอามองคุณบอมองมองวิวบอ
อ่ะมอง
เอามองพี่
อืม
วิวมองวิวก็ได้ปาดมองวิว อุ๊ยอันนี้น่ารัก อุ๊ยอันนี้
ไหน
อันนี้ไอ้นี่มากเลย
จบแล้วมีมงกุฎอะไรอยู่บนหัวน่ะ
มงกุฎ
ฮะ
เอา
เอามงกุฎเอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาเอาไหมมันเป็นมงกุฎ
เอามาแน่มันเป็นมงกุฎ เอามองไปข้างบนในปะเนี่ย
เออเลิศเลิศเลิศ ฉันต้องหมุนหูอ่ะ
ไม่ใช่เปลว
เออเออเออ นี่มองมองแบบเดิมอ่ะแค่มอง
เรือใหญ่มากครับนู่นเรือโอ้โห
เออ
ไม่รู้บอกมือใครแหละ
เฮ้ยอยากได้คลิปอ่ะถ่ายคลิปให้หน่อย
เอาแม่ถ่ายเลย
สวัสดีค่ะ เราไม่มีใครเลยนะ ไม่มี
ใช่ อันนี้สวยนะคุยกับพี่ไหม
ไม่มีใครเลย ได้ยังคะ
เขาคือเบอร์เต้นติ๊กตอกติ๊กอย่างแน่
เออเออเออ
แม่นบอ
เออ ชักเพลงหน่อยแอร์
เพลงอะไรอ่ะ
สักหน่อยเถอะอะ
เฮ้ยพี่เต้นไม่เป็นนะเต้นท่ามั่วได้อยู่
เอามันคือว่าไปมาใส่ เอาจีนเต
อืมอืมอืมมา
เพลงอะไร
เพลงที่พี่ลงใช่ปะ มาหนึ่งสองสาม
เอาเพลงนั้นเหรอตอนนี้เพลงอะไร
เอากล้องใครกล้องของมันก็ได้
อาที่ขอไปขอยืมเพื่อนโทรศัพท์เขาจิ
เอากล้อง
ถือถือไม่บอ
ช่วยใครแน่ก็ได้นะ
ขอกลาง
ขอแอบอยู่ในร่มแต่เพราะย่านไม่มันนั้น เอาเอาแม่ช่องอะไรเอา
ก็คือคนจีนทุกคนงงไปหมด
ใช่เขาแบบว่าซูมให้ยังกันไหม มือแรงได้นี่มือแรงต้องดึงดึดดึงดึดดึงดึด
เออช่วยใครแน่ก็ได้นะ
พรุ่งนี้ประชุมไหมพรุ่งนี้มีประชุมไหม
พรุ่งนี้ไม่ประชุมค่ะ แต่ว่าตื่น
พรุ่งนี้
หกโมงเช้า
ต้องพา
<laughs> เด็กๆไปดิสนีย์แลนด์
นี่ละเด็กๆได้ไปดิสนีย์แลนด์
โอ
จองตั๋ว้ไปให้เด็กๆแล้ว
เอาแต่ดีนะฝนไม่ตกพรุ่งนี้
ใช
ใช่พรุ่งนี้ฝนไม่
อืม
่
ตก
ถ้าจองวันนี้คือสวยเลยนะ
วันไหนไปดิสนีย์แลนด์ไหม
ผมกับวันที่แปด
ยี่สิบแปด
ที่ที่เรียนไม่ไหวเพราะเถ่าเรียวไปว่าเปลี่ยน
มามาเพลงอะไรบิ๊ก
มา
วัน
อันนี้เพลงอะไรบอกก่อน
ฝนตกหนักละฝนตกหนักละ
โอเค นับนะ
ครับ สิบห้าวินะครับหนึ่งสองสาม
วายคนดูเก้าพันเธอคนดูจะหมื่นแล้วเข้าไปดูอะไรกัน
ได้บอ
คือเต้นว่า
เอาช้อนนี้มาเนี่ย
เอาไหม
ขอขอเบิ้งได้ขอเบิ้งได้ อุ้ยอุ้ยน่ารักมาก สิบลงเลย
ใช่ปะ
มา
สติ๊กอ่ะโอเคป่ะหนาวแล้ว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
พี่น้องได้ละ เอฟ ซี เสียละ เราจะไปเลยเนาะ
รถมาแล้ว
โอเค
อ๋อไปเลยใช่ไหม
รถมารับแล้ว
ไปเลยใช่ไหมคะ
เจอกันตอนเย็นเด้อ
เจอกันเจอกันค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดี
การ ค่อยทักมานะ เอ้ยกี่โมงกี่โมง กี่โมง
จีบในอันนี้ก็ว่าจีบอันนี้ก็ว่าบะเศร้าจีบแล้วนะ
จีบจีบ จีบ
เบิร์ดเวลาแล้วเบิร์ดเวลาบะแล้ว
จีบ จีบอยู่จีบอยู่เจอกัน
คืนนี้ยังไง
คืนนี้เจอ
เราจะไปดื้อที่ไหนดีเซี่ยงไฮ้ต้องดื้อนะวันนี้
ไม่ เสื้อเสื้อไหต้องดื้อเหรอ
ใช่
อ่ะดื้อก็ดื้อ
โอเค
เจอกันเจอกันครับเจอกัน
โอเคเจอกันนะ
เอาบอกไอ้สิบก่อนมือแรกเจอกันปะจ้า
เจอกันจ้าเจอกันจ้า
เอออู้เออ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 
ผอมลงนะ
แม่ไม่ของได้ยังไงเขาไป
ผอมลง
ปะปากกาคลินิกโกกีไง
เลิศเดี๋ยวไปปัก
ทายอินอินบละจ้าไปทางไหนจ้าทางนี้บอก